สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา
พ่อค้าแซ่บนะคุณผู้ชมในแง่ของที่มาพ่อค้าแซ่บนะนะมันก็จะมีหลากหลาย
ค่ะ อ่า
บางทีเราก็เจอเอง
ค่ะ
บางทีน้องแฟนคลับส่งมาแล้วมันมีประเภทแบบ
ใช่
แฟนพ่อค้าอะไรเงี้ยซึ่งโดยปกติเนี่ย พ่อค้าประเภทแฟนส่งมาเนี่ย
อ่า
เราเห็นแล้วก็แบบโอ้ยดันหัว แต่ว่าเจ้านี้ส่งมานะ
มันใช่
อยากจะให้ดูนิดนึง
อุ้ยตาย นี่ขนาดไม่เห็นหัวเราก็เลยเลือกที่จะมาร้านนี้เลย
ใช่ จะดูดิ คือแบบถึงเป็นปลาสลิดมาก็มาก็ยอมมา
อืม เออแล้วเลยโทรมาสอบถามก็คือไม่มีหัวจริงๆ
ก็เลยต้องมาทำความรู้จักกันหน่อยนะคะบริเวณถนนเพชรเกษมนะคะ
ค่ะ เออ
กับร้านที่ชื่อว่า
เมนูอาหาร
หมูตุ๋นปึ๋งปั๋ง ถึงแล้วนะ
อ๋อสวัสดีค่ะมา
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ สวัสดีค่
ไม่
อืม
ะ
<laughs> ผมเทอมครับ
นะ
เทอมคุณ
ครับ
คะคุณเทอม
ครับ
เทอม พูดถึงเรื่องราวของร้านดีกว่า
ใช
ครับครั่บ
คุณเทอมเป็นอะไรกับอาม่าผู้หลงใหลในหมูตุ๋นและขาหมูยาจีนคะ
นั่นสิคะ
เอ่อผมเป็นเป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นรุ่นหลานแล้วครับ
รุ่นหล
เหรอ
ครับ
านค่ะ
คะ
แต่ปัจจุบันอาม่าก็ยังอยู่นะครับอาม่ายังอยู่
อ๋อค่ะ
แต่ว่าก็คือ
ครับ
ถ่ายทอดสูตรให้ลูกหลาน
เออ
ใช่ครับก็คือ
อืม
นะฮะ
บ้านผมนี่เขาก็มาคู่กับอาหารอยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ตั้งแต่ตั้งแต่โหเกือบร้อยปีแล้วตั้งแต่รุ่นอาม่าของอาม่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมารวมตัวกันเมื่อปีปีปีที่แล้วก็เลยมาทำร้านหมูตุ๋นขึ้นมาร้านนี้
เหรอคะอ๋ออัน
ค่ะอืม
เพราะว่า
นี้คือเปิดได้ปีกว่าเอง
ไม่ครับก็เพิ่งเปิดเมื่อไม่กี่เดือนนะครับผมเพราะว่าผมอยู่ออสเตรเลียแล้วผมกลับมาที่นี่
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ครับ
คะ
ทำอะไรอยู่ที่นั่นฮะ
ก็ทำงานนะครับแล้วก็
ค่ะ เป็นจิงโจ้
ใช่ครับกระโดดอยู่ตรง
ทำตำ ตำแหน่งกล่อมหมีโคอาล่าหลับ
ครับ
มองไปที่เมนูต่างๆเรารู้สึกอยากทานเต็มไปหมดเลยมันมีปอเปี๊ยะทอดเวจจี้ของหล่อนด้วยนะ
ครับ
เออ
ถ้าเกิดปอเปี๊ยะทอดเวจจี้นี่คือมีแต่ผัก
อ่าใช่ครับก็มีผักมีเห็ดหอมพวกนี้ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีหมูด้วยเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เวจจี้ก็เรียกว่าปอเปี๊ยะทอดเอาเวจจี้ ชื่อไม่เป็นมงคลเลยนะคุณคุณเดิม
เติม เติมไม้เข้าไปข้างหน้า
เออหมูทอดเอาเวจี้
อืม
หนอ
กินแล้วตกนรกไหมเนี่ย
ครับผม
ฟังดูแบบตายละเจ็บท้องเพราะเพราะหนังต้นงิ้วปักเลย หมูตุ๋นของเรามันต่างจากหมูตุ๋นที่อื่นอย่างไรบ้าง
สโลแกนสโลแกนร้านเรานะครับก็คือดมก่อนชิมครับ
เหรอ
ดมก่อนชิม
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเราเน้นทางด้านยาจีนโดยเฉพาะคือ
เออ
เหรอ
เราเคี่ยวเป็นเป็นหลายชั่วโมงมากครับกว่าจะขายได้หนึ่งหม้อ
ค่ะ อืม แล้วคุณเทอมทำหน้าที่อะไรในร้านบ้างเวลามาร้าน
ใช่
จริงๆแล้วผมก็ทำ สารพัดสารเพนะครับก็คือเสิร์ฟด้วย
จ้ะ อ่า
บางทีคนไม่ทันก็เข้าไปลวก
ค่ะ
ไปล้างบางทีก็ไปล้าง
เออบางครั้งก็ไปถือธงแล้วก็ยืนโบกอยู่หน้าร้านเหมือนกับพวกแบบเออดึงเข้าบ้านอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ จริงครับ จริงไปไปโบกรถให้เขาถอยอย่างนี้ด้วย
บ้าเหรอ
เหรอ
ครับ ส่วนมาก
อ๋อทำทุกอย่าง
ครับผม
เสิร์ฟด้วย
อืม
บางครั้งก็เป็นตัวรับอิสระด้วยบางครั้งก็เป็นตัวตบหัวเต่าด้วยแต่ตอนนี้อยากชิม
ลิเบ ลิเบโร
หมูและอยากดมกลิ่นยาจีนในหมูตุ๋นมาก
อืมเดี๋ยวผมเร่งพ่อครัวให้นิด
อืม
ได้ได้ได้รู้สึกเป็นคนตะกะมากเลยนะ
นึง
ดูเหมือนคนตะกะนะทำมาแต่เขาบอกเขามีแฟนเลยไป
ไม่อันนี้ใส่ในมี่
เออก็จริง
ไปแอลอะไรเขาเยอะใช่ปะ เรานะยอมเป็นคนตะกะ
อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ดิ
ดีกว่าถูกตราหน้าว่าไปยุ่งกับแฟนชาวบ้านเขา
อืม
เนี่ยกับผัวฉันทุกวันนี้ต้องคบเลยไม่ให้เมียเขารู้เลยนะ คุณเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นคะ
เทอมเฉย
เทอมไหนใช่ทำทำทำเมียงให้ให้ให้ดูหน่อยสิกินยังไงอ่ะ
อ๋อได้ครับ ป้อน
อุ้ยป้อนนะแบบ
ๆโอ้ยตายแล้ว
<coughs> อย่าเดี๋ยวก่อนป้อนอย่างนี้รู้สึกไม่ชินเลยอ่ะขอนอนบนเตียงแล้วให้น้ำเกลือก่อนแล้วค่อยมาป้อนดีกว่า
เอา บทเหรอบท
โอเคจานนี้ดีมากพูดเลย เนาะอร่อยดีนะโอ้ย ผ่าน จานที่สอง
ดมก่อนชิมไหมฮะ
เหรอ
อ่ะงั้นดมก่อนนะฮะ ไม่มีกลิ่นเหรอ อืม เพิ่งเปิดได้ไม่นานชามยังไม่หายเหม็นใหม่เลยนะคะเนี่ย
ครับผม
<laughs>
มันจะไม่กลิ่นของยาจีนมันจะได้กลิ่นจริงชิมอันนี้ดีกว่าหมูตุ๋น
เนี่ยเนี่ยขอเส้นหน่อยสิ เออเออเอออันนี้ตัวแบบ
ครับผม เอ็นครับ
อันนี้แบบหมูตุ๋นนี่เรา
ครับผม
เราใช้เวลาเคี่ยวนานแค่ไหนฮะ
โอ้โหประมาณสี่ชั่วโมงได้นะ
จริงเหรอฮะ
อืม
ใช่ครับ
ละลายในปากเลยอะ
เหรอ
เหงือกฉันน่ะตอนเนี้ยเพราะว่าร้อนมาก
นี่แหละครับ
<laughs> ละลายไปกับปาก
อาหารอร่อยมากเลยนะวันนี้ยอมรับร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะเปิดวันไหนปิดวันไหนกี่
ค่ะ
ครับผม
โมงบอกหน่อย
ก็คือร้านหมูปึงปังของเรานะครับอยู่ตรงสายพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับก็ทางเจาะไปทางเพชรเกษมนะครับผมวิ่งตรงมายาวก็จะเจอร้านเราสีส้มๆเขียวๆเด่นๆอยู่ตรงนี้ครับนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับหยุดวันพฤหัสวันเดียวเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงครึ่งนะฮะ ครับผมแล้วพบกันที่ร้านผมครับยินดีต้อนรับนะครับ
นี
อื่ม
วันนี้เรามีของที่ระลึกมาฝากด้วยนะคะมีกินหมูกินอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วมันก็ต้องอันนี้ต่อ
ค่ะ
ครับผม
ทานสับปะรดนะคะเพื่อให้มันไปย่อยล้างปากแล้วก็มันจะช่วยย่อยเนื้อของเราด้วย
<laughs> ล้างปากล้างปาก ได้เออหรือว่าถ้าไม่เอาไปทานต่อเอาไปสับสับสับแล้วเอาลงไปหมักหมูก็ได้เหมือนกันให้หมู
ครับ
<laughs> ให้หมูมันนุ่ม
นิ่ม เออ
หรอเราให้อันนั้นเขาจริงๆเหรอ
ค่ะ ไม่สิเรามีอันนี้เป็น gift set นะคะจากแปรงสีฟันซิสเตม a มอบให้นะ
นี
ครับ
่
คะค่ะเขาว่าดีมากเลยนะคะเพราะว่าขนแปรงพลังสปริงดีดเด้งไม่เหมือนใครซอกซอนสะอาดลึกถึงร่องเหงือกเลย
ผม ขอบคุณครับ
อื
ค่ะ
ม